ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะเอา S S H Figuarts Ultraman X มาเล่นกับ Ultimate Aegis ที่เป็นงานของ Action Figure นะ ไม่ใช่งานของ S S H Figuarts นะ เพราะว่างาน S S H Figuarts เนี่ยผมไม่ได้ซื้อเพราะว่าผมไม่ได้พรีแค่นั้นเอง อ่า อันเนี้ยผมจะมาลองเล่นกับ S S F ดูว่ามันจะเข้ากันไหมอ่า นี่ อันนี้คืองานของ Action Figure นะ <laughs> ก็ก่อนหน้าปีที่แล้วผมได้รีวิวอะไรอะ Ultimate Shining Zero ไปใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้ที่ลิงก์นะครับ หรือตัว i นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมเล่นพี่เลนเหมือนเดิม ผลจากการพิสูจน์นะครับ มันต้องเล่นได้นะ อ่า แค่ถอดเกราะตรงนี้ออกเอง ถอดข้างหน้าออกปุ๊บ อ่า แล้วก็ถอดไอ้นี่ออกปุ๊บก็ได้แล้ว อ่า มาดูกันว่าจะเข้ากันไหม <laughs> มา โอเค ปุ๊บ อ่า น่าจะได้อยู่มั้ง เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย ได้อยู่ อ่า นี่ ได้แล้ว อ่า Ultimate Zero Armor ใช่ไหม ถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับ อ่า ตรงนี้ก็ นี่ อ่ะ ดันให้สุดให้อยู่ระดับนี้นะครับ อ่า นี่ ก็เรียบร้อยแล้ว Ultimate Zero Armor นี่ อ่า เฮ้ย ได้อยู่นะ พอเข้ากันได้อยู่ แต่ว่างาน Action Figure อ่ะ เนี่ย มันจะด้วยที่เป็นงาน Action Figure นะ อ่า แล้วราคาต้นทุนเบาๆ มันก็จะก้องแก้งนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นแบบเวลาจะขยับเล่นอะไรก็อาจจะน่ารำคาญสักนิดนึงนะ ก็เหมาะเอาไว้ถ่ายรูปมากกว่านะ เออ อ่ะ ลองเล่นดู ขยับ ขยับดู แตน นี่ อ่า เออ ก็ได้อยู่ เดี๋ยวที่เหลือก็จะเป็นรูปถ่ายนะครับ อ่า ก็สรุปแล้วนะครับ ก็เข้ากันได้อยู่นะครับ นี่เห็นไหม สวยนะ เอางาน S S F Figuarts มาเล่นกับงาน Action Figure ก็เข้ากันได้นะครับ เพราะว่ามันสเกลเดียวกันนะ แต่ว่างาน Action Figure คือมันต้นทุนมันต่ำไป ก็อาจจะมีแบบก้องแก๊งก้องแก๊งมั่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่มีงานของ เอ้ย ยังไง ใครที่ไม่มีเกราะ Ultimate Aegis สำหรับงาน S S F Figuarts นะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อ Ultimate Shining Zero ได้นะครับ ก็เอากล่องมาเล่นกับ S S F Figuarts ได้นะครับ อ่า ราคาย่อมเยาเอามาเล่นกับงานระดับสูงมันก็เข้ากันได้อยู่นะ ถ้าคุณจัดวางให้ดีอาศัยมุมกล้องอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะออกมาสวยนะ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ